อ้าว ไม่แต่พี่อะทายลงในกลุ่มแล้ว ว่าอย่าลืมไม่เด้อเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC สวัสดี FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านและสวัสดี FC พ่อไก่นะครับ ตอนนี้เข้า อยู่ในวัดแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่ ตอนนี้อยู่หน้างานแล้วห่วยคือเสื้อผ้าตากไว้เลย อยู่หน้างานแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ไอ เอาสิเขาหลังหันเนี่ยนี่หรือจอดหนีรถบ่ เขาหลังหันเนี่ยหรือจอดหนีรถ มันเขาได้หน่อยปุ๊ เอาไปจอดเถอะก่อนนะยาม ถ้าเขากลางมันที่เขายาก สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเด้อตอนนี้อยู่หน้า ห้านหน้าเวทีแล้วครับ พี่น้องนี่เลยบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ดูเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ไม่มีการตกแน่นอน 100% ล้าน% แน่นอนบ่ตกแท้ๆพี่น้อง เนาะบ่ตกแท้ๆ จังไดกับบ่ตก10 ล้าน% จังไดกับบ่ตกเดี๋ยวแชร์ก่อน เดี๋ยวแชร์ก่อนเดี๋ยวแชร์ก่อน เฮ็ดจังไดกับบ่ตกหรอกพี่น้องมือนี่บอกให้เลยนะครับเพราะว่ายังพอแรงมานำ พอแรงโบด <laughs> พอแรงโบดอันหัวหน้าเพชรโนนตุนมานำจังไดกับบ่ตกข่อยการันตี
เว้ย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 
ตื่นเช้า
ว่าหัวหน้าเพชรโนนตุนมาได้เด้อ
มันมีหลายคนเนี่ยคุณส่วนหลายคน
เอาบ่ เอาตี เอาตีเอา
คนละ300คนส่วน
อันมีหัวหน้าโบด
ครับผม
มีหัวหน้าชินจังมีหัวหน้ากล้อง
หัวหน้าหน่อยยุริ
หัวหน้ายุริ
ผู้นำทีมงานนี่คู่ชินจัง
อันพ่อใหญ่โนดนี่ นักแสดงรับเชิญ เราบ่มีหุ่นส่วนได้อยู่อันเพชรนนตุนเพราะว่ายังผู้จัดการโบสบ่ให้เป็นไว้ซั่น
เราบ่มาแต่ว่าเราให้สถานที่
เนาะเอาเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งกับผู้จัดการโบสพี่น้องว่าตอนนี้เขาหอดใส่แล้วไปหนองโบสเฮา นะครับตรงนี้สถานที่ตรงนี้พี่หนุ่มมาสองเทื่อเลยนี่ นั่นแหละจะว่ามันเป็นฉากพอดีตัวเทื่อแรกนั่นมา แต่อยู่หม่องเก่าหมดละ เที่ยวนี้ก็มานี่ เอาพี่น้องผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็อลังการแท้
นะ
สั้น
แจ็คสันนี่
หกสั้น
ใครว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มนะครับเฝ้าจิ้มลิงก์ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มหมู่เจ้าสิริพ่อกับเพชรโนนตุนบ่มาแรง มีบ่เพชรโนนตุน
มีครับ
อันเนี้ยเพชรโนนตุนนิกกี้เพชรสมถุย
<laughs>
<laughs> พร้อมแล้วครับพี่น้องตอนนี้เวทีนะครับเหลือแต่จอนี่อลังการงานสร้าง นะระบบแสงสีเสียงบ่ต้องห่วงครับจัดเต็มครับลำโพงข้างละ80ดอก ดอกแม่บริวาตู้แม่ เอาแม่นตัวเนาะไอ้ปูเขาเอาถืออยู่เด้เขาบอกว่าลำโพงข้างละ80ดอกบริวาตู้แม่ดอกแม่
อ๋อ
เออเขาว่าดอกแม่
แมนถูกต้องครับ
เออคาดว่า80ตู้นี่เออแม่นอีกเรื่องนึงแต่เขาบอกว่า80ดอก
แมน
เออ
ขอบคุณบ้านฮักเพื่อนแน่นอน
โอ้ยบอกโอ้ผู้ support บ่
แม่ครับผู้ support เครื่องดื่มให้งาน
โบดเอ้ย ไอ้กับเธอต้องเด็ด ถอยเรื่องแนวกินแล้วเด้อโบดเอ้ย โบด ไอ้กับโบดเดี๋ยวสิเริ่มย่างบ่ออกห้อยเลยนี่ ไว้บ่กล้าจับบ่ อ๋อของบ้านฮักใครนะของบ้านฮักใครนะ
บ้านฮักน้องซีแกมนะครับ
บ้านฮักน้องซี่แกมนะครับสนับสนุนเครื่องดื่มน้ำดื่มนะครับแล้วก็
น้ำมะพร้าว
อุ้ย
น้ำขวด
นี่มันแข็งโกโดสิกินไงนี่
น้ำส้ม100 ขวด
แล้วจะกินยังไงเนี่ย
เท้า100 ขวด
ต้องเปิดไว้ปะนี่
ต้องเอาไปตากแดดไปก่อน
ก็นั่นแหละพี่ปูเปิดรอดเปิดร่างไว้รอดเพราะสามมันกินอะไรเนี่ย เออ สถานที่เขากับสีอยู่ข้างเทิงนี่แหละน้องโบด
โอ้ยพอดีเลยบ่ต้อง
เพราะว่าบ่ต้องกางเต็นท์นะครับอยู่ข้างเทิงเลยเพราะว่ามารอบนั้นก็ขออยู่ข้างเทิงนี่แหละ เนาะอยู่ด้านบนเราก็รักษาความสะอาดเอา
บ่ต้องแปลนะครับเปียงผมก็ใส่เสื้อผ้าผู้ไทย
บ่มีไผถามครับบ่ต้องออกห้อนออกหุ้นครับมุ้ยบ่ได้ถามครับเพราะว่า อันมาอยู่นี่ก็สร้างเขาพันได้รับครับ เพราะหน้าตาบ่ดี <laughs> บ่หยอกเด้อ
อยู่ในช่วงทดลองงาน่
ใช เออเห็นบ่พญายปูก็ยังไม่ได้ใส่ดอกนี่ เออเพชรนนตุนบ่ได้อนุมัติ <laughs> เออ
ที่3 เมตรกว้าง3 เมตรยาว3
เออ
เมตร
ไม่รวม
นึกว่าลูกเต๋า
โอ้ กวงสามเงาสามโอ้เนาะ
ฝากพ่อแม่ FC ไอ้อุดหนุนอันเพชรนนตุนนะครับ
ครับ เออ
จะได้ขยายเวทีให้อลังการขึ้นกว่านี้นะครับ
เลิศ จากไม่อัดแผ่นหนึ่งก็สิเป็น2แผ่น2เป็น3
อันเคยมาครับไอ้ วงใหญ่ๆก่อนใหญ่ๆมากขึ้นกับซ้ำนี่แหละครับนนตุนกับสีคือกันครับ
เออ <laughs> เออเอาสินะ
เริ่มจากศูนย์ดี
เออ
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งพี่น้องตอนนี้ห้านแล้วแล้ว ระบบจอแล้วแล้ว เนาะ แล้วก็เหลือที่จะลงระบบเครื่องเสียง เครื่องเสียงเพิ่งมาฮอดครับพี่น้องครับ เว้ยอันนี้เขาจะบ่ได้มาจอดพี่บ่ขวางเพิ่นบ่นี่ ขวางบ่นี่ ถ้าเขาเรียนขึ้นเรียนลงบ่ขวางบ่ จอดบังแถบที่ว่าอีกละ อันนี้ EP เท่าไหร่น้องโบดบอกเพิ่นแน่ FC เฮา
ก็แม่นหาศูนย์บ่
FC EP 50เป็นบ่นี่ ไม่ใช่ EP พิเศษถูกไหมวันเนี้ย หรือจังได
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
หามมาจากเลยแล้วผู้จัดการเขาด่าเธอดิ <laughs> เออ FC ด่าได้บรรลุเรื่องบ่เฮ้อสิว่าอีกแหละ เออ ผู้ใดว่าจะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะพี่น้องเด้อสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี่ได้เลยนะครับ จิ้มลิงก์ตรงนี้ได้เลย EP เท่าไหร่แอดมิน
พิเศษ
EP พิเศษ
พิเศษ
นะครับ อนุมัติซ่าด้านนิกกี้นี่รวดนี่ผู้อนุมัติ เออ เอา
ครับ
เดี๋ยว
เริ่มมาเร็วขึ้นแล้วครับนี่
ผู้ใดว่าได้เขาซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับบ่ไป
เข้ากลุ่มนะครับ พี่น้องกับฟ้าวๆนะครับณตอนนี้เพราะว่าคือถ้าซื้อตอนค่ำสิต่างคนต่างยากต่างคนต่างอยู่ยาก มันสิอนุมัติซาพออนุมัติซาเดี๋ยวก็สิเสียอารมณ์มาบ่ได้เข้าเบิ่งง่ายอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นนะครับจะเฝ้าเว้าสวนอันนี้กี่เฝ้า เออ คือตอนเนี้ยนะครับ คือถ้าจะซื้อตอนนี้กดลิงก์ตอนนี้ย่างหน่อยๆนะครับแอดมินตอนนี้ยังไม่ได้ทำอย่างอื่น คือรออนุมัติอย่างเดียวยังกี่ตอนนี้คืออนุมัติได้เลยถ้า FC ซื้อตอนนี้นะครับหน้าตอนนี้ก็คือสามารถอนุมัติได้ปุ๊บปั๊บเลยทันทีแต่ถ้าซื้อซ่าไปกว่านี้ <coughs> ปัญหาก็คือเพื่อสิมานั่งอนุมัติกันมาที่นี่แห่งตกคำมาแห่งลิงเขาหลาย มันก็สิซ่าเพิ่มนะพี่น้องเนาะ
ฝากแม่ๆเด้อ
นะครับ ฝากว่าอย่างไหนเพชรน้นตุน
ฝากแม่ๆเด้อครับจังไดก็เฝ้าซื้อตั๋วตั้งแต่เวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปครับพอมันสิคำพอแรกมาเดี๋ยวบ่มีคนเห็นงานแม่ก็โทรมาถาม
เออ โทษนั่นบ่ว่าดอกโทษนั่นแต่ว่าก็พอเขาบ่รับทักด่าพร้อมนี่ที่
ใช่พร้อมเนี่ย
เออเราบ่คิดว่าเขาสิเฮ็ดอย่างอื่นเนาะเออ นะครับ เอารอในกลุ่มแล้วพ่อหนุ่มโอ้ยขอบคุณครับ รออนุมัตินิกกี้อนุมัติด่วนเลยนิกกี้นั่นไม่ใช่ล่ะ อนุมัติด่วนเลยเห็นบ่เพิ่นท่วงแล้วนี่ ผมสิพามาเบิ่งหน้างานครับพี่น้องอู้ทางเขามาสิพ่อสร้างไงเด้อพี่น้อง ประตูทางเข้าจะอยู่ทางนี้ ตอนนี้ล้อมรั้วสังกะสีเป็นที่เรียบร้อย ความปลอดภัยมีแน่นอนพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อต่อจะให้อยู่ในวัดกะสร้าง เราก็ล้อมรั้วล้อมรอบจนหมดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ล้อมรั้วให้เบิดนะครับ ทางเขามีทางเดียวนะครับ พี่น้อง ทางเข้ามีเรามีทางเดียว ตรงนี้จะเป็นออกไปที่หมู่บ้านนะครับ ตรงนั้นจะไปหลังเวทีส่วนตรงนี้เราจะปิด แต่ประตูที่เราจะเปิดให้เข้าจริงๆ คือจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ประตูสิให้เขาอีหลีคืออยู่ประตูอยู่ฝั่งพุ่นนะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้น <coughs> มือแรกนี่บอกให้เลยเป็นวันปิดวงที่อลังการงานสร้าง เพราะว่าหนึ่งระบบไฟแสงสีเสียงใหญ่กว่าเดิม จอนะครับ จังเสียเพิ่มเติมคือทุกอณูเต็มทุกบล็อกนะครับ นะ เต็มทุกบล็อกแน่นอน ไฟนี่จัดเต็ม อาจารย์หนึ่งขนมาให้ ใส่ให้มันแบบวูบวาบไปเลยว่าซั่นเนาะ สถานที่ประตูสิเข้าทางนี่เด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่ นี่นะครับ หม่องเฮาเล่นเด้อ วัดนี่นะครับ วัดธาตุมังคลารามนะครับ นี่เลย ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่มาบ่ถืกสามารถเสิร์ชใน Google Map นะครับ พิมพ์ตามชื่อนี้เลยเนาะ เอา ทางเข้าอยู่ทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ ประตูทางเข้ามีประตูทางเดียวเด้อ นี่มันควนอูดเอาละบัดนี้ แม่ค้าเอาละบัดนี้ เอา สุมแม่สุมเร็วๆ ฟ้าวขาย เออ <laughs> เอา ทางเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน หม่องเดียวเลยนะครับเด้อ ทางเข้าอยู่ทางเดียว ตอนนี้แม่ค้าก็มาหลายแล้วล่ะ เออ นี่เด้อ หม่องซื้ออยากซื้อกินเนี่ย ทางเข้าพอดี บ่ต้อง หมู่เจ้าจะกินหยังมาเด้อ มากินหน้าฮ้านโลด หลายกะด้อ มาซื้อซอยเพิ่นเนี่ย <coughs> ประตูทางเข้าทางเดียวพี่น้อง คือประตูโขงฝั่งนี้ แล้วก็เดินเข้ามาได้เลย แล้วท่านจะได้เข้าหน้างานไปเลยเนาะ เฮาสิผ่านโบสถ์ <coughs> หม่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอธิรูปให้ฟังซะก่อน ว่าเฮามาจังใดไปจังใด ประตูโบสถ์ เอ้ย ประตูโขง ซึ่งมาจากหมู่บ้านฝั่งนั้น ตรงขึ้นมาเลยพี่น้อง หม่องจอดรถเดิ่นกว้างๆ นี่ท่านสามารถจอดได้นะ จอดได้ ส่วนสิมีผู้รับฝากหรือบ่รับฝากแล้วแต่กรรมการวัดเพิ่นเนาะ แต่ที่แน่ๆ ตรงมาจากเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ตรงมาจากจังหวัดอุดรธานี คือตรงมาปุ๊บ ท่านสามารถขึ้นประตูโขงตัวนี้เข้ามาจอดลานกว้างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ อธิบายให้ฟังชัดเจนเลย ขี่มาปุ๊บนี่พี่น้อง ตรงมาจากในเมือง ขึ้นมานี่ มาจอดเดิ่นนี่ได้เลย เห็นบ่ครับ กว้าง แปนเอิดเติร์ดอยู่นี่ นี่นะครับ นี่นะ ท่านสามารถขึ้นมาจอดได้ และท่านเดินตรงไป ท่านจะเจอประตูทางเข้านะครับ ตรวจบัตร ตรวจอาวุธนะ อยู่ทางเข้าตรงนั้น ตรวจอาวุธก่อนเข้าไปงานนะครับ แก้วหรือของแข็งห้ามนำเข้ามานะครับ ย้ำอีกเทื่อ แก้วของแข็งห้ามนำเข้ามา ของแข็งอาทิเช่นอะไร ขวดแก้ว อาวุธ หรือโน่นนี่นั่นต่างๆ ยกเว้นอันเดียว <laughs> เออ เว้าหยอกเด้อ <laughs> นะครับ สาธุ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ครับ เป็นฝนบ่ตกเด้อปู่เด้อ สาธุนะครับ <coughs> ฝ่ายท้าวเวสนะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สิ่งสถิตในโบสถ์เนาะเอาก็ตามนั้นนะครับมีรองขึ้นมากอะหาหมองจอดเรียบร้อยแล้วกะนี่แหละทางเขามาทางนี้เด้อ <coughs> รั้วรอบขอบชิดดีนะครับ ห้องน้ำห้องท่าเพียบพร้อม ห้องน้ำนะครับ ของวัดก็มีทำความสะอาดแบบดีเลย ซื้อบัตรอย่างนี้ปิดนะคะวัดใหญ่มากใช่ครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ พี่ๆจ๋าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครอยากซื้อบัตรจองตั๋วของบ่สะดวกมาหนางาน ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาที่หน้างานได้เลยเนาะห้องน้ำห้องท่าอยู่ฝั่งนี้นะพี่น้องห้องน้ำอยู่นี่ก็มีห้องน้ำอยู่พุ่นก็มีนะครับ อันเขียนไว้เนี่ยบ่แม่นราคานี่เด้อเขียนไว้ซื่อๆประตูทางเขาอยู่นี่นะครับ นี่ ประตูทางเข้าหน้างานอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำข้างในก็มีนะครับ พี่น้องส่วนหนึ่งห้องน้ำข้างในก็คือจะเป็นตรงนั้น ที่เบาที่หนักข้างในในรั้วขอบชิดเนี่ย ก็มีห้องน้ำอยู่หนึ่งที่ แล้วข้างนอกก็สิมีห้องน้ำอีกหม่องหนึงก็คือของวัดเองนะครับ ก็คือของวัดเอง ตอนนี้กำลังล้อมรั้วเกือบเบิดแล้วนี่ เห็นป่ะครับนี่เกือบเต็มเลย ปกติจอนะครับ มันจะมีไม่มากขนาดนี้ แต่ว่ารอบนี้มือปิดโป้งจัดให้ใหญ่จัดให้เต็ม เอาจอใส่เบิดครับพี่น้องเห็นบ่แผงข้างล่างก็เป็นจอ LED เบิดข้างๆ แล้วก็จะเหลือตรงเครื่องเสียงอีก จอกลางจอเอฟเฟกต์ไฟเต็มทุกข้างครับ เห็นบ่จอข้างๆนี่จอเอฟเฟกต์ข้างๆนี่แลนมีครบเบิดนะครับอลังการงานสร้างแน่นอน ตอนนี้ระบบกำลังตั้ง <coughs> เอาพี่น้องเอาผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนิกกี้อย่าอนุมัติซาหลายเห็นว่าเพิ่นจมแล้วนี่ถ้า2 นาทีแล้วเป็นหยังคือบ่อนุมัติว่าซั่น
2 นาที
เออถ้า2 นาทีแล้ว
นะครับ2 นาที
ถ้า2 นาทีแล้วเดินเป็นหยังจังบ่อนุมัติคือซาแท้เฮ็ดอีหยังอยู่หั่น
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ก็โล่งแล้ว
เอาบ่พี่น้องครับฝ้าวกดลิงก์นี่เห็นว่าลิงก์ด้านล่างเนี่ยซื้อบัตรจองตั๋ว EP พิเศษ วันปิดวงวันปิดฤดูกาลนะครับ เป็นหยังคือต้องปิดบ่ปิดบ่ได้ครับ พี่น้องออกไปงานหน้าฝนคักๆแล้วนะครับน้ำกับไฟมันบ่ได้ถือกันบันไดเด้เรียนไปมันสิแตกตู้มตามได้ยากอีกละเนาะมื้อแรกนะครับ พี่น้องครับเล่นนะครับ อยู่ที่วัดธาตุมังคลารามนะครับตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นวันปิดฤดูกาลหรือปิดวงของนะครับโตเกียวมิวสิกมื้อแรกเพชรนนตุนกับมา นะครับ เพชรนนตุนกับมา เพชรสมถุยกับมี เพชรสีเหยกับมา
เพชรชลากับมา
เว้ย
นำทีมโดยแม่แซม
โอ้เพชรชลา
เพชรชลา
น้ำตัวน้ำโอ้เพชรชลาเมแซม
บ่แม่น
ใครอีก
บ่แม่นหมอลำเพชรชลาเด้เพชรชลา
เพชร
ชลาน่ะคือแบบแก่ชลานะ เออบัตรเมแซมของบนเบาเด้อ
หยอกซื่อ
อันผู้จัดการโบนมันเว้า <laughs> น้องมันเว้าเด้อขอบเว้าเด้อ
ๆบ่ได้หยอก
กำลังซื้อจ้าขอบคุณครับพี่จ๋าขอบคุณนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วซอยกันพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้
บ่มีฝน
ตอนนี้คนบ้านหลาย แต่ว่าหมูเจ้ามักสิซื้อที่สุดแล้วก็เฮ็ดบาปแอดมินแล้วก็ได้แอดมินก็คือ6 โมงเย็นเป็นต้นไปซื้อบัดนี้จมบัดนี้
แต่เข้าซัว
เออ จม
บ่ทัน
เออ รอแย้วครับ รอแย้ว รอในกลุ่มแย้วครับ โอ้ยอย่าเขียนจังสี่ถกอ่านยาก ภาษาวัยรุ่นนี่ เออ <laughs> บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะครับ พี่น้องครับ EP นี่บัตรหนึ่งใบ129 บาทใช่ไหมน้องโบ๊ท
129 บาท
129 บาทครับพี่น้อง EP นี่ EP พิเศษหมายถึงในกลุ่มปิดนะ129 บาท แต่ในหน้างานไม่รู้ หน้างานบ่ได้หู
เดี๋ยวสิแจ้งแรง
เออ หน้าบัตรหน้างานนี่เดี๋ยวสิแจ้งตอนนั้นหัวแรงนะครับ พี่น้องเด้อว่าราคาจักกี่บาทเนาะปูสาดรอแล้วจ้าอยู่ใสมาตัวข่อยหลายบ่ทันมีสาดเด้อนี่ <laughs> เป็นหยังคือบ่ทันมีติเพิ่นมาจะฟ้าวปูให้รถอัน เอาของลงสักก่อน เออตั้งแต่สายแล่นนี่เพิ่นก็บ่ให้เหยียบ เออขี่มากก็อย่าเหยียบเด้อพี่น้องเด้อขามเอา ผู้ใดขี่รถยังไงมามาหอดปุ๊บก็ยกล้อขามไปเลย เออเอียงฮะไปติดหยังมานี่ ติดข้ามาหยังนั่นติดข้ามาหยังเออ <coughs> เอาบอดไฟก็เอามาหน่อยโพดมีไงก็นี่อีกวะนี่โพดโพหมอลำสิ่งได้มันหมอลำหมูได้เอามาอย่างไงใช่ก็ว่า จานหนึ่งไงไงเกินจอว่าสันหอบมาเบิดมาเบิดโกดังเอารถหอบมาคักมาเนี่ยบ่ย่านน้ำแล้วเจ้านี่เนาะ <laughs> บ่ตกดอกตี <laughs> เออพ่อแรงมานำนิกกี้นิกกี้พ่อแรงบ่ตกดอก เออโอ้ยโอ้ยมันแดดได้พี่น้องตอนมันมอนว่ามันขึมอย่างเดียวได้ตอนนี้แดดนะ ซื้อเอียงซื้อธนาคาร กดลิงก์ได้เลยครับ กดลิงก์ข้างล่างนี่ครับกดลิงก์ข้างล่างปุ๊บนี่นะครับ มันมีบอกทุกอันอยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องเป็นบจกอยู่แล้ว ใช่ไหมน้องโบ๊ทบจกโตเกียวมิวสิกอยู่แล้วนี่ถ้าซื้อบัตรจองตั๋วน่ะ
ใช่ครับ
แม่นแล้ว
มันขึ้นเป็นบริษัทอยู่แล้วนะครับ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ เออ ธนาคารเดียวอยู่บอกโชชีพได้เขาสีญาติจะคล้องได้นี่
มันเป็นสองธนาคาร
มันมีสองธนาคารครับ
เออเอาเป็นว่าธนาคารอย่างกระซังแต่ขอให้เป็นบจกโตเกียวมิวสิกนั่นแหละ
โตเกียวมิวสิคเท่านั้น
เออนี่ยังอ่ะ
ไม่จอย
โอ้ยเสียงไหม
โอ้ก็ไม่จอย
รถเครื่องปั่น
ไฟ
ออดเอาเครื่องมาหลายเลยเครื่องปั่นไหม
เบิ่งจอเขาแน่มือนี้
โอ้
เมตรนะ
เอามาหลายโพดเอามาหลายโพด
งานเขามันก็มีไง
โอ้ย
ไฟมาจากชลบุรีเด้อ
แน่นครับ
เครื่องปั่นไฟใส่สองเครื่องหุ่นน่ะปกติใส่เครื่องเดียวมือนี่ใส่สองโพดโพว่าเล่นได้พี่น้อง เอามาบักสองเครื่องหมดในเครื่องไงเหรอเครื่องกลางอีก งานไม่ใหญ่แน่นะโบ๊ท
ไม่ใหญ่ครับ จอประมาณ 120 ตารางเมตรครับ
มีมันนี่
ไฟบีมก็ประมาณ 40 กว่าตัวครับ
โบ๊ทต้องว่าไงบ่ไงพี่น้อง เบิงเบิงต่อมมือมีกเบิงโบ๊ทเพชรโน่นตุน เบิงนุ่มแคบหมูหลวดหมูเฮามีแต่พูดน้อยๆเออ เสียหลวด
คือนี่คือรีบพร้อมกันเมื่อไหร่ครับคุณนี่
เป็นหยังครับ ขาด
ขาดครับ
<laughs> รีบขาด
ไม่คือรีบสามคนหาร้อยเราจะได้ลงคนหนึ่ง
เออ
ขอนแก่นแม่นมาขึ้นนะ
เออ
มันก็ขึ้นสามคนมันไม่มือกอง
เออ
ก็เลยก็จัดการ
ประกัน
จันดีบอกจันการจันดี
ไอเดบ่อ้วนหน่อยเดน่ะนะ
ขึ้นไปเดขึ้นดนจันดี
โดนโดนก็อ้วน
บอกกันนั่นเด้
บอกคอย
บอกมือบอลแม่
โอ้บักกันบักเท่เออ
ผู้แล้วยังขึ้นเนาะ
ห้องอาร์ตเลยดิ เออ
รับได้300
เอา
ลงก็
พี่น้องครับผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับ พี่น้องสามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับการโอนนะครับ พี่น้องครับ ดูชื่อบัญชีธนาคารก่อนนะครับมันจะมีธนาคารยังก่อนที่เขาใส่ก่อน
ธนาคารไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
มีไทยพาณิชย์กับ
กสิกร
กสิกร แต่ว่าชื่อธนาคารมันเป็นอย่างครับ ขอให้ดูที่ชื่อที่จะโอนน่ะ ก็คือต้องเป็นบจกนะครับโตเกียวมิวสิกจำกัด
ต้องเป็นโตเกียวมิวสิคเท่านั้น
นะครับ พี่น้องขอให้เป็นโตเกียวบริษัทโตเกียวมิวสิกนะ ก็คือเป็นบัญชีเดียวนี่เลย <coughs> ชื่อเดียวนี่แหละ
ชื่อเดียวแต่สอง